ในคลิปเนี้ย
อะไร
เขาเอาไมโลมาเจาะเจาะเจาะเป็นรูใช่ปะแล้วก็ไปวางกับกระดาษแล้วก็เอาสลีดมารีดสองฝั่งเลยเสร็จแล้วอ่ะแล้วก็ไปแช่ในตู้เย็นแล้วจะออกมาเป็นไมโลแท่ง
เฮ้ยมันเป็นแบบช็อกโกแลตแท่ง
ใช่
เดี๋ยวลองทำได้อยู่แล้ว
ทำได้ไหม โอเคครับลองทำดูนะ
ฟ้าจะเอาปลายมีดนะคะที่แหลมๆมาเจาะแทนเข็มนะคะ ใครมีเข็มก็ใช้เข็มนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเจาะทำไมนะเราก็ต้องลองทำตามดูเนาะ ต่อไปก็จะเป็นโอวัลติน เราจะมาลองดูว่าโอวัลตินกับไมโลอันไหนอร่อยกว่ากันตอนนี้นะคะฟ้าก็เตรียมเตารีดนะคะเพื่อที่จะมารีดแล้วนะคะ เขาคิดว่าที่รีดอะเพราะว่ารีดให้มันละลาย
เขารีดให้มันเรียบเปล่า
รีดให้มันละลายให้โอวัลตินมันละลายมันร้อน
ไม่ใช่
รีดอะไรให้เรียบ
อ้าวเสื้อผ้าเขายังรีดให้เรียบเลยมีไหมรีดเสื้อผ้าให้ละลาย
เอา
<laughs> ออกมาคนละอย่างกันใช่ไหม
ต่อไปพลิกด้าน แนบนี้ไปเลย ต่อไปพลิกด้านค่ะอุ้ยมันแบบมันแข็งอ่ะทุกคนรู้เลยว่าละลายต่อไปนะคะเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะขออนุญาตเอาโอวัลตินกับไมโลของเรานะคะไปแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็ รอเนาะ นี่นะคะต่อไปเราก็นั่งรอนะคะรอความสำเร็จของเรานะคะว่า มันจะสำเร็จหรือเปล่าเบคคิดว่ามันจะสำเร็จปะ
เขาว่าสำเร็จ
สำเร็จใช่ไหมมันจะเป็นช็อกโกแลตแท่งให้เรากินหรือเปล่านะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปรอดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะไปโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ครบเวลาแล้วนะคะประมาณ30นาทีนะคะอาจจะรอนานไปหน่อยเพราะว่าเราก็เผื่อไว้เนอะว่ากลัวมันจะไม่แข็งอะไรอย่างนี้เนาะโอเคเดี๋ยวมารอดูนะคะว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ
จัดไป
นี่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเรายังไม่รู้เลยว่าคืออะไรอ่ะมันทำยังไงมันเป็นอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยแข็งแล้วเนี่ย
พอยัง
แข็งวะ
แข็งโป๊กลองฟังเสียง โอ้
โอ๊ะ
แข็งจริงโอเคเดี๋ยวฟ้าจะลองให้ดูนะคะว่ามันจะสำเร็จเหมือนในคลิปหรือเปล่านะอุ้ยมันยังมีผงอยู่เลยอะ
เฮ้ย
ดูกล้องดีนะ
เฮ้ย เขาว่าสำเร็จ แล้วมันจะกรรไกรตัดได้ไหมโอ้โห เฮ้ยเป็นแผ่นน่ะเอากรรไกรมาตัดไหม
ได้เลยนี่
เฮ้ย ทุกคน
เฮ้ยทุกคนมันเป็นแบบนี้ มันเหมือนอะไรนะช็อกโกแลตแท่งอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นไมโลแท่งนะทุกคนแต่มันก็ยังมีผงผงอยู่นะ
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวลองนะอร่อยปะ สำหรับใครที่ชอบแบบแอบกินเนี่ยแอบไปตักไมโลหรือโอวัลตินในกระป๋องที่มันเป็นผงผงอ่ะฟ้าคนนึงนะที่ชอบแอบไปตักอ่ะเนี่ยเหมือนเลย
โอเค คลิปนี้แปลว่า
สำเร็จค่ะทุกคน
เย
เดี๋ยว้จะมาลองอันนี้ด้วย ทุกคนอันนี้เป็นอะไรนะโอวัลตินปะ
เฮ้ย
มันเป็นแท่งแบบนี้เลยแต่มันก็ยังแอบมีผงตรงนี้อยู่เห็นปะเดี๋ยวมาลองกินนะ ลองฟังเสียงฟังเสียง
อร่อยปะ
ไม่อร่อยอ่ะ ดูสิมันเป็นแท่งแบบนี้ ถ้าใครอยากให้พวกเราทำอะไรอีก คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวพวกเราจะเอามาลองมาทดลองให้ทุกคนดูนะคะ โอเคไหมคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย